ดวงผู้หญิงกินผัว สุนันท์เป็นหญิงสาวชาวบ้านทั่วไป ที่ต้องกลายเป็นม่ายตั้งแต่อายุยังน้อยในวัยเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น กับผัวคนแรกของสุนันท์พวกเขาได้รู้จักกันแล้วรักกัน เริ่มต้นในวัยเพียง สิบหก ปี ผัวของเธอคนนี้มีชื่อว่านนท์เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนเธออีกที ทางบ้านของสุนันท์กับนนท์ค่อนข้างมีฐานะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ดังนั้นหลังจากเรียนจบม สาม ทั้งสองคนก็ไม่ได้เรียนต่อ แต่ออกมาทำงานรับจ้างทั่วไป เมื่อได้รู้จักมักจีกันมากขึ้น คนทั้งคู่ก็เริ่มใช้ชีวิตร่วมกัน ดังเช่นคู่ผัวตัวเมียทั่วไป ทั้งสองคนได้วาดอนาคตเอาไว้ว่า พวกเขาจะต้องช่วยกันทำมาหากิน และจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ให้ได้ นนท์ประจำเดือนของเราขาดไปสองเดือนแล้วนะ เอาไงดีว่าจะไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาลองดูซิหน่อย สุนันท์รู้สึกร้อนใจเมื่อประจำเดือนของเธอขาดหายไป ด้วยตอนนี้พวกเขายังไม่พร้อมที่จะมีลูก ฐานะทางการเงินก็ยังลุ่มๆดอนๆ ก็ลองเอามาตรวจดูสิ อย่าเพิ่งคิดมาก บางทีอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะ นนท์กับสุนันท์รักกันมาก หญิงสาวรู้สึกว่าเธอโชคดีเสียจริง ที่พอมีแฟนคนแรกก็ได้เจอคนดีๆอย่างนนท์แล้ว ในที่สุดสิ่งที่สุนันท์กลัวก็เป็นจริง เมื่อผลตรวจที่ออกมาก็คือเธอท้อง หญิงสาวเองก็ดีใจ แต่ด้วยเงินทองที่มีอยู่น้อยนิด หญิงสาวไม่เห็นทางเลยว่าจะเลี้ยงดูลูกให้เติบใหญ่ได้อย่างไร เอาน่าไหนๆลูกก็มาแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยมีเงิน แต่มันก็แก้ไขได้นะ นนท์จะหาทางทำงานเพิ่ม กะกลางวันก็ทำงานกับเถ้าแก่เหมือนเดิม พอตกกลางคืน นนท์จะออกไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ขายปลาหมึกย่างไปด้วย ตระเวนไปเรื่อยๆก็น่าจะพอขายได้นะ ในเมื่อผัวของเธอไม่ท้อและพยายามให้กำลังใจกับสุนันท์ก็ทำให้เธอเองพอที่จะใจชื้นขึ้นมาบ้าง ดังนั้นเรื่องที่มีลูกในตอนนี้ คนทั้งคู่ก็ย่อมไม่มีปัญหาอะไร แถมแม่ผัวของสุนันท์ก็ยังบอกว่า หากเธอคลอดแล้วท่านจะรับดูแลให้เอง เพื่อที่สุนันท์กับนนท์จะได้ออกไปทำงานหาเงินมาซื้อนมให้ลูก ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี นนท์เองก็ได้ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับสุนันท์เขาออกไปขายปลาหมึกย่างเพื่อหารายได้เสริมในช่วงกลางคืนทุกวัน จนทำให้คนทั้งคู่เริ่มมีเงินเก็บที่เพิ่มมากขึ้น แต่แล้ววันหนึ่งในขณะที่สุนันท์ท้องโตใกล้คลอด หญิงสาวก็ต้องได้รับข่าวร้ายที่สุดในชีวิตของเธอณตอนนั้น สุนันท์เอ๋ย พ่อผู้ใหญ่มาแจ้งข่าวว่าเจ้านนท์มันเสียแล้วนะลูก แม่ผัวของสุนันท์กล่าวทั้งน้ำตา ด้วยความเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกชายไปอย่างกระทันหัน และสงสารลูกสะใภ้ที่กำลังอุ้มท้องลูกของนนท์อยู่ด้วย อะไรนะแม่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะแม่ สุนันท์เองก็ร้องไห้เสียใจไม่แพ้กับแม่ผัว ด้วยหากขาดนนท์ไปสักคนหนึ่ง เธอกับลูกจะใช้ชีวิตอยู่กันอย่างไร เมื่อขาดที่พึ่งทางใจและเสาหลักในครอบครัว อุบัติเหตุน่ะ เจ้านนท์โดนรถพ่วงชนเอา โถไม่น่าเลยลูกแม่ เอ็งเป็นคนดีขนาดนี้ ทำไมฟ้าถึงรีบเอาตัวเองไปเร็วนัก เสียงแม่ผัวร้องไห้คร่ำครวญดังก้องอยู่ในหัวของสุนันท์ หญิงสาวเองก็เสียใจมาก แต่ว่าในวันนี้เธอเองจะเป็นคนที่อ่อนแอไม่ได้ เพราะว่าเธอยังมีลูกในท้องที่ต้องดูแลอีกหนึ่งคน งานศพของนนท์ผ่านไปได้ไม่นาน สุนันท์เองก็คลอดลูกเป็นผู้ชาย หน้าตาน่ารักน่าชัง ทำเอาแม่ผัวของสุนันท์เองก็หลงหลานคนนี้ไม่ใช่น้อย เนื่องจากเด็กเป็นลูกของลูกชายที่เพิ่งเสียไป สุนันท์สามารถผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายมาได้ ด้วยการช่วยเหลือของแม่ผัวนั่นเอง จนมาตอนนี้ลูกของสุนันท์กับนนท์ก็โตพอที่เธอจะสามารถทิ้งเขาให้ย่าเลี้ยงได้แล้ว หนูจะไปหางานทำที่อื่นนะแม่ อยู่ที่นี้เงินมันไม่พอกิน ลูกของหนูช่วงนี้ก็กินนมเปลืองซะด้วยสิ เอาไว้หนูจะส่งเงินมาให้แม่นะจ๊ะ หนูขอฝากดูแลลูกของหนูกับนนท์ด้วยนะแม่ เออเออ ไปทำงานเถอะนะ ไม่ต้องห่วงลูก แม่จะดูแลให้อย่างดี นี่แม่ก็ถือว่าเจ้าเด็กคนนี้ เป็นเจ้านนท์ลูกของแม่นั่นละ สุนันท์จำใจต้องเดินทางออกหางานในต่างจังหวัด ที่เงินค่าจ้างดีกว่านี้ เพราะอยากให้ลูกได้มีนมดีๆกิน อยากมีเงินซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้ลูกใส่ อยากให้ลูกได้เรียนสูงๆ ไม่ต้องลำบากเหมือนเธออีกแล้ว ด้วยอายุที่ยังน้อยและการศึกษาที่จบเพียงแค่ม สาม ทำให้หญิงสาวมีงานให้ทำไม่มากนัก แรกๆเธอเองก็ไปเป็นลูกจ้างร้านซักอบรีด ได้เงินรายวันเพียงวันละสามร้อย สุนันท์เองก็อดทน เก็บหอมรอมริบ พอสิ้นเดือนก็ส่งเงินไปให้ลูกชาย ที่ฝากแม่ผัวเลี้ยงที่ต่างจังหวัด สุนันท์เองขยันขันแข็งเป็นอย่างมาก แต่ก็โชคร้าย ที่สุนันท์ได้เจอกับเจ้านายที่คอยแต่จะเอารัดเอาเปรียบเธอเสมอ สุนันท์ผ้าในตะกร้านี้เดี๋ยวคืนนี้ เธอเอาไปรีดด้วยนะ ลูกค้าจะมารับพรุ่งนี้เช้า เออ แต่ว่านั่นมันเป็นเวลาพักผ่อนของหนูนะคะ แล้ววันนี้หนูก็รีดผ้ามาทั้งวันแล้ว แขนล้าไปหมดแล้วค่ะ แล้วยังไง แกเป็นลูกจ้างร้านฉัน ฉันจ้างแกแล้ว ต่อให้แกจะเป็นจะตายก็ต้องทำงานให้ฉัน เจ้าของร้านซักรีดใช้งานสุนันท์อย่างหนัก จนเธอเองแทบจะไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลย แต่บนโลกใบนี้ก็ใช่ว่าจะมีแต่คนใจร้ายกับเธอ เมื่อวันหนึ่งได้มีลูกค้าสาวคนหนึ่งที่มักจะนำผ้ามาซักที่ร้านของเธอเป็นประจำ หญิงสาวคนนี้เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยที่อยู่ในละแวกนี้ แต่ว่าร้านของเธอค่อนข้างใหญ่โต และคนที่มาทำผมก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนมีเงินทั้งนั้น แหมน้องเนี่ยท่าทางขยันขันแข็งดีนะ พี่สังเกตมาหลายทีละ ว่าแต่อยู่ที่นี่เขาให้เงินเดือนเท่าไหร่ล่ะ หนูไม่ได้เงินเดือนหรอกจ้ะพี่ก็ได้เป็นรายวันน่ะ แต่ก็ยังดีหน่อยที่อยู่กินกับเจ๊เขาจ้ะ สุนันท์ตอบคำถามหญิงสาวด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยดีนัก เจ้าของร้านเสริมสวยจึงพอจะเดาออกว่าสุนันท์เองคงไม่ค่อยพอใจที่จะทำงานที่ร้านนี้แล้ว เอางี้ดีไหม ไปช่วยพี่ที่ร้านเสริมสวย ร้านใหญ่ๆที่อยู่อีกซอยหนึ่งน่ะ พี่จะให้เงินเดือนเธอ กินอยู่กับพี่ พี่จะสอนงานเธอ ทำไม่เป็นไม่เป็นไร พี่เห็นเธอหน่วยก้านดีก็เลยอยากจะปั้นให้เธอเป็นช่างที่ร้าน ถ้าสนใจไปหาพี่ที่ร้านได้เลยนะ พี่ชื่อพี่ดานะจ๊ะ สุนันท์ยิ้มและยกมือไหว้ขอบคุณเจ้าของร้านเสริมสวย ที่อุตส่าห์ชวนเธอไปทำงานด้วย แต่สุนันท์คิดว่าเธอเองไม่เคยทำงานแบบนั้น คงเป็นการยากที่เธอจะเรียนรู้ได้ จึงจำใจต้องทนอยู่กับเจร้านซักรีดไปก่อน สุนันท์มากินข้าวสิ จะได้รีบไปทำงานต่อ เจเจ้าของร้านเรียกหญิงสาวไปกินข้าวเย็น เพื่อหลังจากนี้จะได้ทำงานต่อ ทั้งที่ช่วงนี้เธอเองก็ต้องได้พักผ่อนแล้ว นี่มันอะไรกันจ๊ะเจ๊ มีแค่ไข่ต้มฟองเดียวเหรอจ๊ะ สุนันท์มองไข่ต้มในถ้วยอย่างลังเล ส่วนอาหารในจานอื่นๆก็หมดเกลี้ยงแล้ว ก็ใช่ไง นี่เธอคาดหวังว่าจะได้กินของดีๆงั้นหรอ แหม รายวันก็ต้องจ่ายให้ แถมยังให้อยู่ที่นี่ฟรีๆอีก ยังไม่พอใจอีกหรอ สุนันท์ไม่ได้ต้องการกินอาหารดีๆ แต่เพียงแค่ไข่ต้มใบเดียว มันก็ไม่ได้ทำให้เธอมีเรี่ยวแรงในการทำงานล่วงเวลาที่ไม่ได้เงินเพิ่มเลย หญิงสาวจำใจต้องตักไข่ต้มมากินทั้งน้ำตา นี่แกร้องไห้เหรอนางสุนันท์ แหมใจบางจริงนะ ถ้าทนได้ก็ทน ทนไม่ได้ก็ไป เจ๊เจ้าของร้านแซงทำเป็นพูดไปอย่างนั้น แต่เธอไม่คิดว่าสุนันท์จะออกไปจากร้านของเธอจริงๆ เออไปเลย แล้วไม่ต้องสมสารกลับมาขอฉันทำงานอีกนะ อีนางเด็กบ้า เจ้าของร้านตะโกนไล่สุนันท์เหมือนหมูเหมือนหมา แถมสุนันท์เองก็ยังไม่ได้รับค่าแรงที่เจ๊ติดค้างเธอไว้ตั้งหลายวันด้วย สุนันท์เดินออกมาจากร้านซักรีดโดยที่ไม่ได้นำอะไรติดตัวมาเลย หญิงสาวตั้งใจมาหาพี่ดาเจ้าของร้านเสริมสวย แต่เมื่อมาถึงร้านก็ปิดแล้ว ทำให้สุนันท์ต้องนอนรอที่หน้าร้านทั้งคืน เอ๊ะ คนไร้บ้านที่ไหนมานอนที่หน้าร้านเราเนี่ย อ้าวตายแล้ว นี่เด็กร้านซักรีดนี่นา เธอเธอตื่นได้แล้ว มานอนทำอะไรตรงนี้กันล่ะ อย่าบอกนะว่านอนรอพี่ที่หน้าร้านทั้งคืนน่ะ สุนันท์เล่าเรื่องทุกอย่างให้พี่ดาฟัง เมื่อหญิงสาวได้ฟังเรื่องราวแล้ว ก็ทำให้รู้สึกเห็นใจสุนันท์เป็นอย่างมาก เอาละเอาละไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องกังวลไป เธอคิดถูกแล้วที่มาทำงานกับพี่ พี่จะปั้นให้เธอเป็นช่างฝีมือดีของร้านพี่ ว่าแต่ถ้าเก่งแล้วอย่าทิ้งพี่นะ พี่ดาเจ้าของร้านเสริมสวย ดูเป็นคนใจดีมาก ทำให้สุนันท์เริ่มรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้าง ที่ได้เจ้านายดีแบบนี้ ตั้งแต่ที่สุนันท์ได้มาทำงานที่ร้านเสริมสวยของพี่ดา เธอเองกลับมีความสุขมาก เพราะเจ้าของร้านใจดี ถึงเวลาพักก็คือพัก ไม่มีเรียกใช้งานเพิ่ม ข้าวปลาอาหารก็ได้กินเต็มอิ่ม แถมเธอเองก็ยังได้ทั้งเงินเดือนและทิปที่ลูกค้าให้มาอีกด้วย นี่สุนันท์เธอคงจำคุณอำนาจได้ใช่ไหม ที่ดูมีอายุหน่อย แต่ว่าก็ยังหล่อเหลาเอาการอยู่ คือว่าเขาฝากทิปพิเศษมาให้เธอน่ะ รับไปสิ สุนันท์รับเงินพิเศษที่ลูกค้าฝากมาจากพี่ดา แล้วก็ต้องตาโตเมื่อเงินนั้นมีมากถึง สามพัน บาท โห อะไรกันจ๊ะพี่ ทำไมมากมายขนาดนี้ คุณอำนาจให้มาผิดหรือเปล่าจ๊ะ ไม่ผิดหรอกน่า เก็บไว้เถอะ นี่ส่งให้ลูกซื้อนมได้ทั้งเดือนเลยนะ อีกอย่างคุณอำนาจเขาบอกพี่ว่าเขาสนใจเธอน่ะ สุนันท์แต่เธอไม่ต้องห่วง คุณอำนาจแกเป็นพ่อม่าย ไม่มีเมียมาตามรังควานหรอก สุนันท์คิดตามแล้วก็ได้แต่ยิ้ม ด้วยเธอเองไม่เคยคิดอะไรเกินเลยกับลูกค้า อีกอย่างสุนันท์เองก็ยังไม่อยากมีผัวใหม่ อยากจะทำงานหาเงินเลี้ยงลูกแบบนี้ไปก่อน หลังจากที่สุนันท์ได้รู้ว่าคุณอำนาจ ลูกค้าประจำของร้านมีใจให้กับเธอ เขาเองก็มาหาเธอที่ร้านทุกวัน ซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากทุกครั้งที่มาหา เขาเองดูเป็นผู้ใหญ่ที่ใจเย็น เวลาสุนันท์อยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกสบายใจ บวกกับกองเชียร์อย่างพี่ดา ที่พูดถึงแต่เรื่องของคุณอำนาจให้สุนันท์ฟัง ทำให้เธอเองเริ่มใจอ่อนและยอมตกลงคบกับคุณอำนาจพ่อม่ายเมียทิ้ง ที่ต้องการสร้างครอบครัวใหม่กับผู้หญิงดีๆอย่างสุนันท์อีกครั้ง พี่ยินดีด้วยนะสุนันท์ พี่บอกได้เลยว่าการคบกับคุณอำนาจไม่มีผิดหวังแน่นอน คนนี้ดีจริง น่าเสียดายที่เขาไม่สนใจพี่ พี่ดาพูดหยอกล้อกับสุนันท์ในวันสุดท้ายที่เธอมาทำงาน และต้องย้ายไปอยู่กับคุณอำนาจ แฟนใหม่ของเธอที่บ้านของเขา คุณคิดซะว่านี่เป็นบ้านของคุณก็แล้วกันนะสุนันท์ คุณอยากจัดบ้านใหม่หรือทำอะไร ผมให้สิทธิ์คุณเต็มที่ คุณอำนาจดูจะเอาเอาใจสุนันท์เป็นอย่างมาก ด้วยเขามั่นใจในตัวของหญิงสาวว่าจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าได้ หนูเองก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนคุณยังไงดีที่เมตตาหนู มองเห็นเด็กบ้านนอกคนนี้มีความสำคัญกับชีวิตของคุณได้ขนาดนี้ แต่หนูสัญญาว่าจะรักและซื่อสัตย์กับคุณตลอดไปค่ะ การใช้ชีวิตคู่ระหว่างสุนันท์กับผัวใหม่ดูจะดำเนินไปด้วยดี เรื่องเงินทองส่งเสียให้ลูก คุณอำนาจเองก็จัดการให้ทุกอย่าง แถมเขายังเอ่ยปากให้สุนันท์พาลูกมาอยู่ด้วยกัน เด็กจะได้มีความอบอุ่น ตอนนี้สุนันท์รู้สึกโชคดีมากที่ได้ผัวดีอย่างคุณอำนาจ เขาทั้งแสนดีและมีเงินที่จะดูแลเธอกับลูกได้อย่างสุขสบาย คุณอำนาจพาหญิงสาวไปจดทะเบียนสมรส และพาไปรู้จักกับพ่อแม่พี่น้องของเขา ซึ่งทุกคนเองก็ยินดีต้อนรับสุนันท์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ชีวิตของหญิงสาวมีความสุขอยู่อย่างนี้ได้ไม่ถึงปี ก็มีอันต้องพบกับความผิดหวังอีกแล้ว เมื่อในกลางดึกคืนหนึ่ง ในขณะที่สุนันท์กับผัวกำลังนอนหลับพักผ่อนกันตามปกติ ผัวของสุนันท์ก็เกิดอาการหัวใจวายกระทันหัน ด้วยเขาเองมีโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว และในคืนนั้น สุนันท์ก็เสียสามีคนที่สองไปอย่างไม่มีวันกลับ นี่เธอยังมีหน้าจะมางานศพลูกชายฉันอีกเหรอ ฉันเพิ่งรู้นะว่าผัวคนก่อนของเธอก็ตายจากไปเหมือนกัน ฉันคิดว่าเธอมันต้องเป็นผู้หญิงกินผัวแน่ๆ อยู่กินกับใครก็พากันตายจากไปหมด แม่ของคุณอำนาจต่อว่าสุนันท์อย่างแรง แต่หญิงสาวเองก็ไม่เคยเข้าใจว่าผู้หญิงกินผัวนั่นเป็นอย่างไร หลังจากงานศพของคุณอำนาจผ่านพ้นไป สุนันท์เองก็ได้เดินทางกลับบ้านนอก เพื่อไปเยี่ยมลูกชายกับแม่ผัวของเธอ หญิงสาวเองก็ได้รู้ความหมายของคำว่าผู้หญิงกินผัวจากแม่ผัวนี่เอง แต่แม่ว่าเองอย่าไปสนใจเลยนะสุนันท์ คนมันถึงคราวตายก็ต้องตาย แล้วคุณอำนาจผัวใหม่ของเอง เขาก็เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ตามที่เองเล่าให้แม่ฟัง ก็คงถึงคราวของเขาแล้วล่ะ แม่ผัวของสุนันท์รักลูกสะใภ้มาก ถึงแม้ว่าลูกชายของแกอย่างนนท์จะตายจากไปแล้ว แต่ว่าท่านก็ยังถือว่าสุนันท์เป็นลูกหลานคนหนึ่ง สุนันท์เองก็ได้ทั้งบ้านและทรัพย์สินของคุณอำนาจ ถึงแม้ว่าแม่ของเขาจะไม่เห็นด้วย แต่พ่อและญาติพี่น้องของเขาก็เข้าใจ ว่าการตายของคุณอำนาจ สุนันท์ไม่ได้มีความผิดอะไร มันเป็นเรื่องสุดวิสัย ที่สุนันท์เองก็ช่วยเหลือเต็มที่แล้ว หญิงสาวเก็บเอาเรื่องของผู้หญิงกินผัวมาคิด ด้วยเธอเองรู้สึกกลัวว่าเธออาจจะเป็นสาเหตุให้พวกเขาต้องตายจากจริงๆก็ได้ ตอนนี้สุนันท์เองก็พอที่จะมีเงินทองในการตั้งต้นชีวิตใหม่ หญิงสาวจึงทำอาหารขายที่บ้านผ่านแอปที่มีอยู่หลายเจ้าในปัจจุบันนี้ ซึ่งการค้าขายของเธอก็เป็นไปได้ด้วยดี วันเวลาผ่านไปถึงสองปีที่สุนันท์ไม่ได้คบหากับชายใดอีก เนื่องจากกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย แต่ในที่สุดโชคชะตาฟ้าลิขิตก็ทำให้เธอได้พบกับพนักงานส่งอาหารอย่างเก่ง เขาเป็นชายหนุ่มที่พูดจาดี วันหนึ่งๆก็มักจะมารับอาหารที่บ้านของเธอบ่อยๆ เนื่องจากร้านของสุนันท์ลูกค้าพากันติดใจในรสชาติอาหารเป็นอย่างมาก คนทั้งคู่ค่อยๆสานสัมพันธ์กัน สุนันท์ไม่เร่งรีบในความสัมพันธ์นี้ ด้วยเธอเองเกรงว่าทุกอย่างจะจบลงเช่นเดิม พี่จะมารักกับฉันไม่กลัวว่าจะต้องตายเหมือนผัวเก่าของฉันหรอ คิดดีแล้วหรือไง ไม่เห็นว่าจะต้องกลัวอะไรนี่ ไร้สาระน่า อย่าปิดกั้นตัวเองเพราะเรื่องแค่นี้สิ อย่าคิดมาก ในเมื่อเก่งไม่กลัวและไม่กังวลในเรื่องนี้ พวกเขาทั้งสองคนก็ได้ตกลงปลงใจกัน เก่งก็ทำอาชีพเดิม เขาค่อนข้างจะขยันขันแข็ง ช่วยสุนันท์ทำงานได้เยอะเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าการอยู่ด้วยกันกับผัวใหม่คนนี้ จะทำให้สุนันท์รู้สึกกังวลไม่หาย ด้วยเกรงว่าเก่งจะตายจากไปเหมือนผัวคนอื่นๆ แต่เก่งก็มักจะสร้างความมั่นใจให้กับสุนันท์เป็นอย่างดีเสมอมา พวกเขาไปรับเอาลูกชายของสุนันท์มาอยู่ด้วย และก็เข้ากันได้ดีกับพ่อเลี้ยงคนนี้ ทำให้สุนันท์ก็เบาใจไปได้มากเลยทีเดียว สำหรับหญิงสาวและเก่งนั้น พวกเขาไม่รู้หรอกว่า ดวงผู้หญิงกินผัวของสุนันท์จะเป็นจริงหรือไม่อย่างไร แต่ว่าพวกเขาก็จะทำให้ทุกนาทีที่ได้อยู่ด้วยกัน เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด จากนี้ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น สุนันท์และเก่งก็จะจับมือกันเดินไปด้วยกันจนสุดทาง